สวัสดีค่ะพบกับช่อง Stock Strong Channel นะคะ วันนี้ stock ก็มาพาไปจุ่มเพราะว่าร้านพี่ทัศน์เปิดใหม่ ตรง ที่เดียวกับ ที่เดิมเลย แต่ว่าเปิดเป็น
ลองไปซื้อบ้าง
ร้าน ใหญ่ขึ้นนะคะ ไปอุดหนุนพี่ทัศน์กันเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อุ๊ยยินดีด้วยนะ กิจการเติบโต เปิดร้านวันแรกวันนี้ก็ต้องมา grand opening พี่ทัศน์หน่อยนะ นี่
ได้ มา นี่
ลองเดินวนดูก่อนนี่อะไร
ล้วงไข่ได้เลยเต็ง เดี๋ยวจ่ายเงินก่อนแล้วค่อยล้วง
นี่
เดี๋ยวล้วงได้ของดีแล้วจะเดี๋ยวเจ้าของร้านจะจี้เจาะ เดี๋ยวเจ้าของร้านจะจี้เจาะ อันนี้490 บาท
อ้าวมีอะไรบ้างอ่ะลองสิ
อุ้ยเหมือนฉันจะไม่มีตังค์ทอน
นี่ไงคะ
ใช้สไลด์มา3 วิ
อันนี้12ราศี
ที่พี่เจ้าอยากได้
เอาดูฝั่งนี้บ้างพี่ต๊อกมีอะไรบ้าง
วันนี้เป็นคิมมอนหมดเลย
โอ้มอนมาทุกวี
อันนี้คิมมอน V10 เบอร์10ออกไหม
ไข่ได้เลย
โอ้ V10 น่ารักมาก
ออกใหม่แล้วเหรอ
เนี่ย
V10 อ่ะ
เอาไม่รู้ว่าไม่รู้
ซีเคทมันเป็นรูปกล่องขวัญ
มีเยอะ มาก
baby Tee mini baby tee กล่องสีแดงทางนี้กล่องจิ๋วอ่ะ ใช่ อันนี้ขาย 99 บาทนะ
อันนี้คืออะไร
ไม่รู้
โอ้ยน่ารักมาก
ใส่ได้เลย มาขอทาง
อุ้ย พวงมาลัยมาสีเขียว
ตรงไหนมีมุมที่ตัวเองว่าสวยอ่ะจะได้มุมแบบ สอง
ลาบูบูทั้งหลายแหล่แล้วก็อันนี้มันดี
บอกเพื่อนด้วยนะมีวันนี้วันเดียวนะ มีวันนี้วันเดียวเท่านั้น ของรางวัล
อันนี้คืออะไร400%
เอาไหนอะไรเนี่ยเหรอ
จะไม่แม่ใจสายใน3 วิ
อะไรนะ
ก็อยากได้อันนี้
อ๋อใจสลาย
ก็อยากได้อันนี้ อันนี้แถบนี้หมดเลย
เนี่ยเดี๋ยวใจสลายได้นี่
ใจสลาย
ต้องแต่เชื่อว่าต้องเหมาะกับคิมมอนV10นะ
เดี๋ยวนี้เป็นวิธีอะไร
อันนี้ baby ที
อันนี้ไงที่เราเห็นแล้วมันน่าเกลียดเมื่อกี้
เช็คอินตั้งชื่อ
เฮ้ยอย่าพูดดิ
ไม่ใช่น้องกันตักกันยางถืออ่ะเนี่ยถือคนละตัว
ตองมานี่นี่
เหมือนแบบมีเคยมีคน ตั้งค่า
รู้ไหมอันนี้คืออะไร
location ไว้แล้วเวลาเรามา
หมูบอกบอก
หมูใช่ไหม
เรา
พี่ฮาเคยจุ่ม พี่ฮาจุ่มด้วยตัวนี้ เฮ้ยแต่เราไม่ได้เนียน
ก็แม่นนิดนึงนะ ยกของอะไรไม่อีกวะกล่องซื้อมา
ก็เนียน จริงป่ะเฮ้ยกองนี้อะไร
เราไปทรี อยากสั่งอะไรไหม
ตอง ตาย เอา ทำไมต้องอยากได้รักสัตว์อ่ะ
อยากได้สองอันนี้นะ
นี่นี่นี่
เจ็บ
อันนี้เป็นไลลา
ใช่
เราเคยสุ่มแล้วเราได้ตัวสี ต้องมาบอกหน่อยว่าเราได้ไลลาตัวไหนบ้าง
เราได้ ตัวนี้
กับ
ตัวนี้
ไม่ใช่
วันนี้กับใช่สองตัวนี้นะแก
ขอบคุณนะคะ
นี่มิมิโก อ่ะ นี่บิลลี่คอใหม่
อืม
บิลลี่คอใหม่
บิลลี่
ใช่ที่เรามี
ใช่บิลลี่คอ
เราเคยมีสีเนี่ย
เรามีบิลลี่ตัวนั้นไง อันเก่า
อันนี้ secret คือยูนิคอร์น
เราจะเอาอะไร
ฮะเลือกเลยเหรอ
ลองเลือกยัง
เนี่ยอันนี้หนักสุดแม่ได้สองกล่องอันนี้กับอันนี้ได้ไหม
ทีละกล่องอันนี้ก่อน
เราจะได้ตาสองสีไง
อืม
เอาสองนี้นะ
ยังก่อนอันเดียวก่อน
แล้วหลังค่อยมาซื้ออีก
อืม
ก็อยากได้อันเนี้ย
อ่า
โอ้ยได้แล้ว
อันนี้เลย
แต่มันไม่ลิงก์ไปที่
ไม่แกะเลยนะแต่ได้ไปจ่ายเงินก่อน
แก้ไข เนี่ย หนูจะทำยังไงให้มันลิงก์ไปที่ผิว หรือว่ามันน่าจะเป็นที่อันนี้ใส่ของมา ก็เลยแบบว่า ฟรี
อะไรก็ได้ใช่ไหม โอ้นี่มีสองตัวแล้ว
มีสองตัว
baby ทีเห นี่ไงกล่องสีเหลืองน้องจับอยู่เนี่ย
ราศี ขายดี
ใช่ไหม ไหนเปิดรูปให้ดูหน่อย
ไหนพี่ต้องเอาอะไร
ก็เลยอย่าเลือกนานเดี๋ยวแม่ให้ตังค์
เอาคิมมอนหรือ baby ทรี
ไหน
ไม่น่าจะเอาคิมมอนอันนี้ แล้วก็ baby ทรีอันนี้
เขาคิดว่าคิมมอนแล้ววันนี้เล่นไม่ได้
อันนี้จะหัวเหรอนี่
คนละเคยสั่งให้
ดูก่อน
คนละหนึ่งกล่อง
น่ารัก
แม่สั่งมาไม่ได้บอกหนูว่า
เลือกดูเลือกดู
ก็ที่แม่พูดว่ากระต่ายจะมา อันนี้ไหมตัวนี้
เอาก็คิดว่ากระต่ายเป็นแบบสัตว์จริงๆ เอาอีก
อันนี้ฮาชิบูบู
เอาไหม
เอาได้หนัก
อะไรหนักสุด
อะไรหนักสุด
ไม่หมายถึงว่าตัวไหนที่เป็นไม่ได้จะหนักสุด
ก็น่าจะเป็นไปได้ไม่รู้มันเหมือนเป็นตัวเท่าเทียมกันเลย ตัวเท่าเทียม ถือไปถือมาไม่หนัก สงสัยจะเบาไปได้ เทพนิยายโรงเรียนอนุบาล
คือกระต่ายมันมีสองแบบมันมีเมืองกระต่ายกับกระต่ายสามขวบ
ไหนตัวไหน
ถ้ามันกระต่ายคือจะตัวใหญ่มากแล้วหูบิดได้
เมืองกระต่ายเหลือกล่องเดียวเหรอคะ
ใช่เมืองกระต่ายอุ้ย เมืองกระต่ายกล่องสีอันนี้ใช่ไหมคุณแม่
นี่นี่นี่
ใช่
เหลือกล่องเดียว ไม่อีนี่
น่าจะอยู่ในนี้ไหม เดี๋ยวดูก่อนนะ
นะ review ของ
อ๋อเพิ่งเดินทางมาเลย
บอกมันน่ารักมาก
ฮะ
มันเพราะมันตัวใหญ่แล้วมัน
น่าจะอยู่ในกล่อง
ก็บิดหูได้ไง
เอาก็แล้วแต่ให้หนูเลือกหนึ่งตัว
เฮ้ย ทำก่อนได้ไหม
ไม่ได้
ไม่เอาเลยแต่ว่าอยากได้อันนี้
ปวดแก้มเลยอ่ะ
อ่าอยู่นี่ เมืองกระตุย วางเลยใช่ไหม
จะเปิดบล็อกใหม่ให้เหรอ
เปิดบล็อกใหม่ให้เลยเนาะ เมืองกระต่าย590ได้ตัวกระต่ายเลยไม่ต้อง ไม่ยากแล้วก็จุ่มเพิ่มเผื่อได้เมืองกระต่ายเพิ่มอีกสักตัว
น้องพี่ทัศน์ฝากร้านหน่อย
ฝากร้านหน่อยนะครับอยู่ที่ตลาดโรงทอจอหอนะ อยู่ติดDIY เลยนะครับเป็นห้องกระจกใหญ่เลยนะแต่ก็จะตั้ง2ร้านเหมือนเดิมนะครับประมาณเดือนหนึ่งนะ ก็คือจะตั้งอยู่ที่เดิมอยู่ติดกับตีน้อยประมาณเดือนหนึ่งนะครับมาให้ลูกค้าติดตรงนี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ
โปรโมชั่นนะคะสำหรับของวันนี้เป็นวันเปิดร้านนะ
12 ยังไงตัว 12 ทั้ง 12 ตัวเนี่ยแล้วเราได้
หนึ่งสิทธิ์เนาะหนึ่งคนก็ได้หนึ่งสิทธิ์ในการ
บ้า 12 จุ่ม
จิจุ่ม
มันมีแค่12จุ่มในนี้แต่ว่าเราได้แค่จุ่มเดียว
อันนี้รางวัลใหญ่
ก็ใช่ไง
ลุ้นมาก
นี่ไงพอนี้น่ารัก
นี่ตัดสินใจเอาเมืองกระต่ายพี่ทัศน์เปิดกล่องใหม่ให้เลย
อยากได้สองกล่อง
เพิ่งมาใหม่สดๆร้อนๆ
แต่อันนี้แล้วกัน
ขอดูหน่อย ร้อนจริง
อะไรนะ
กล่องร้อนจริง
จริง
ไม่เป็นไรมันไม่มีสีชมพูเขาก็อยากได้สีชมพู
นี่ไง
ได้แล้วเอาจับน้องตอง
สีขาว
ถ่ายปก เดินมาโชว์หน้ากล้อง
ใบยาเหรอ
แต่ของก็มาส่งเร็วนะคะหนูสั่งของเมื่อวาน ตอน วันเดียวถึง อ่ะจุ่มเลย มาลูกสาวจุ่มเลยได้อะไรดี
ตอนไปก่อน
นี่ของรางวัลตามดีนะ
อ่าน
เล็งนะเล็งว่าจะได้อันไหนจะเอาอันไหนนะเล็งนะ
เอานี้
เปิดเองให้แพทเปิดให้
ไม่เป็นไร
หนึ่งสองฮึบ อันนี้แหละสายคลอง baby ที
เห็นแล้วใจคอไม่ดีเลย
ทำไมไม่เอา baby ที
เอาตองเอาใหม่
เห็นแล้วใจคอไม่ดี
ใส่ของ baby ที ยาวใส่ของ baby ทีนะอย่างอื่นด้วยนะ เนี่ยหนูก็จดไว้ ใส่ของออกแค่2อันอยู่เลยที่เหลือแบบว่าเป็น10จุ่มเนี่ยก็คือมีแต่ baby ที
ต้องเอาผลไม้นะ
ผลไม้ก็มีผมผลไม้มี8 baby ทีสีส้มมี8อะไรนะ ว้ายคุณแม่ ลาบูบู Time to Chill ออกแล้ว
ตัวไหนอะ ตัวไหน
ตัวนี้
อุ้ยคนลุกจริงป่ะจริงๆนะไม่ได้นะ
จริง
โอ้ยงงอยู่คนนะยังงงอยู่อุ้ยจริงป่ะ
อุ้ยจริงจริงตัวนี้เลย
จริง อุ้ย คนลุกเลยอ่ะพี่ตองได้ตัวนี้ลูก ตายแล้วพี่ทัศน์
แต่รางวัลใหญ่ก็ยังมีอยู่ไม่ต้องห่วง
โอ้ เลิศมากเลย
ใช่บูสองก็มี ในนี้แต่นี่รางวัลใหญ่สุดสรุปรางวัลใหญ่สุดออกเร็วมาก
โอ้โห
เห็นมันอยู่บนสุดก็เลยเอาเลย
อยู่บนสุดก็เลยเอาเลย
เพราะว่าตัวไม่ถึง
ได้อธิษฐานอะไรหรือเปล่า
ไม่รู้
มาไม่ทันถ่ายขออนุญาตถ่ายรูปหน่อย
แล้วลูก
ถือมาลูกสาว
ได้แล้ว
ถ่ายฝั่งไหนดี เดี๋ยว
โอ้ยหนัก
โอ้ได้รางวัลใหญ่
ช้าก็มันได้ออกก่อนเลย
ถือสองมือลูกถือสองมือ
ใกล้ๆกัน
แล้วยิ้มสวยๆนะ จะได้ขึ้นเพจพี่ทัศน์นะ
หรือว่าจะเอาข้างหน้าดีกว่า
ดีใจ ดีใจด้วยจริงๆ
หนึ่งสอง หนึ่งสองใกล้ๆกันชิดๆกัน
ใกล้ๆกันชิดกันหน่อยสิลูกชิดเออ
หนึ่งสอง
ตองบังหน้าเราเอาลงนิดนึงเออ
โอเค
ยินดีด้วยนะคะ ยินดีด้วยเออเธอมาเอาอะไรเนี่ย รางวัลใหญ่เลยเอาพี่ต๊อกไปเอารางวัลปลอบใจอีกหนึ่งกล่อง
อันนี้ของแถมอันนี้ของแถมไม่ซื้อจริง
หนัก
โอ้ พี่ต๊อกไปเอารางวัลปลอบใจอีกกล่องหนึ่งไป
มี1
มันจุ่มแน่นๆเลย
5 9 7 9 7 9ต่างกันนะ
แต่ก็หนักเหมือนกัน
มาไม่ได้ใส่ถุงให้
ไม่เอา อันนี้ดีกว่า
อันนี้ตัวมันเป็นยังไงขน
แม่ก็ดูสินี่ไง เป็นตุ๊กตา
ยินดีด้วยนะคะ
ยินดีด้วยนะคะลูกสาว
ขอบคุณค่ะพี่ทัศน์ด้วยค่ะ เป็นสมกับที่เป็น FC จริงๆ
ใช่
ต้องมา แม่ทำงานอยู่นะยังแบบต้องมาต้องมาต้องมา
ต้องมาก่อนใช่ไหมเดี๋ยวออกก่อน
ใช่เดี๋ยวออกก่อนเราไปเอารางวัล
ต้อง
ใส่ถุงไว้ใส่ถุงไว้
เอาอีกเหรอ
ปลอบใจใช่ไหมคะ
รางวัลปลอบใจ
ปลอบใจปลอบใจ
นี่แต่คอนี้ตัวไหนก็ได้
โอ้ดีจ้ะ
ถ้าพ่อถามว่าซื้อมาทำไมเยอะๆก็บอกเอาสิว่าไม่ได้ซื้อ
อ๋อเรามีหลักฐานไง
ใช่แล้วหนูเปิดก็กล้องดีแล้วแบบว่าเราถ่ายไว้หมดเลยเนาะคุณแม่
ใช่ เราถ่ายไว้หมดมีหลักฐานนะพี่ทัศน์เดี๋ยวจะลงไว้ให้ เดี๋ยวให้คุณพี่เขาจ่ายไปก่อน
อันนี้ก็น่ารัก
ก็คืออะ หนู ว่านี้สวยกว่า
อันนี้น่าจะน่ารักกว่าแต่ว่าเป็นแต่หัวอันนี้เป็นทั้งตัวดิ
แต่ว่าอันนี้มันจะแบบเป็นอยู่ในใบไม้ดอกบัวอะไรเงี้ย เอาไหนสรุป
อันนี้ดีสุด
อันนี้ อ๋อ
อยากเห็นว่าจุบอีกอ่ะ
เฮ้ยมันมีเลโก้เหรอ
ไม่ถ้าสมมติเราได้สายคอไหมดีกว่า
ไม่ได้หรอแต่เราไม่ได้ขน
เห็นไหมกับตาเลยใช่ไหม
เลโก้เหรอ
จะออกเร็วไปนิดนึง
น่าเลโก้
ยังไม่ถึง20คนด้วย
หนูชอบต่อเลโก้อะ
มาดูสวยจังเลย
ได้ ได้แล้วครับเอาอะไรนะครับ ใช่ไหม เลิศ นี่เลือกสายของได้เลย
อันนี้
ใช่ใช่
เอาคนน่ะเหรอนี่ไง
ใช่ คอแก้มบุ๋ม
อ้าวเหรอ แต่อยากได้สีเขียว
น่ารักทุกสีอันนี้
ใช่
ขอบคุณนะคะ
น้ำสุ่มได้สีเนี่ย สีน้ำตาล
อืม พี่ทัศน์อีกหนึ่งจุ่มนี้ เอารางวัลใหญ่ๆนะทีนี้
อีกหนึ่งจุ่มเอารางวัลใหญ่ๆนะ
โห
เอารางวัลใหญ่ลองจากตองเอา
ใหญ่ลองจากตองคืออันไหน
มีคิมมอน มีเป็ด
ล้วงเลยไม่ต้องนึกมากไม่ต้องคิดอะไรมากล้วงเลย
มีแมว
เอาอันบน
อืมอันบนบน
ไม่ใช่แหละเขาจะไม่ถึงกันแล้วเนี่ย
ชึบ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  mini baby tee ค่
มินิ baby
อ๋
ะ
ทีค่ะ
อ
baby tee จิ๋ว
จิ๋ว
อืม
โอเค
โอเค
ได้รางวัลปลอบใจไปสองจุ่ม
ค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวยังไม่ได้ใส่คล้องเลย
เอาปิดคลิปให้พี่ทัศน์หน่อย ปิดคลิปให้พี่ทัศน์หน่อย
สำหรับวันนี้ stock strong ก็ขอลาไป จุ่มต่อกันนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย